มีใครอยากเป็นคนโชคดีไหม อยากจะบอกว่าจริงๆ แล้วคนเราสามารถควบคุมชีวิตให้ตัวเองเป็นแบบที่ต้องการได้ Three step to attract luck and success ทำยังไงบ้างไปดูกัน หนึ่งเลยให้ pay attention กับสิ่งที่เราควบคุมได้ ทุกคนฟังให้ชัด สิ่งที่เราควบคุมได้ นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องทำให้ดีที่สุด เออ เพราะฉะนั้นข้อ สอง คือ อย่าไปสนใจสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น อดีตหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว หรือว่ามันเป็น external factor เกินไปจนเราไม่สามารถควบคุมได้ เพราะทำไมคิดไปแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่เครียดเปล่าๆ เราต้องมองว่าเฮ้ยแล้วเราทำอะไรได้บ้างล่ะ เรียนรู้จากอดีตหรือเราได้บทเรียนอะไรบ้างมากกว่า และสุดท้ายเลยคือ สาม law of attraction ก็คือการที่สิ่งที่มันมีความคล้ายๆกันเหมือนๆกันเนี่ย มันจะมากองรวมกัน หรือว่ามันจะมา attract สิ่งที่คล้ายๆกันเข้ามาในชีวิตนี่เอง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นคนเก่งเราก็ควรจะอยู่กับคนเก่ง หรือว่าถ้าเราแบบเอ้ยอยากอารมณ์ดี mood เราก็ต้องดีๆก่อน แล้วรอบตัวหรือว่าแบบเอ้ยชีวิตเราวันนั้นมันก็จะดีขึ้นเอง มีใครเคยรู้สึกแบบนี้ไหมเออใช่ เพราะฉะนั้นใครอยากเติบโตไปในทางที่ดีด้วยกันก็ follow พวกเรา swipe ไปได้เลย แล้วเจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย.